ครับ ตอนนี้คณะกรรมการของชมรมรวมช่างด้วยใจจะทำการมอบ ชุด ลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ในอนาคต นับ ตั้งแต่เวลานี้ต่อไป
ครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม
ผู้ใช้รถย่านอำเภอบางระจันและใกล้เคียงสิงห์บุรีก็มา แนะนำมาใช้รถมีปัญหาเรื่องควันดำนะครับแนะนำมานี่ได้เลยนะครับที่อู่ช่างติ๊ก
เดี๋ยวอีกสักครู่นะ คณะครูฝึกสอนจะ สอนให้น้องติ๊กทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพักเบรกทานข้าวอ่ะเนาะ
ครับ
เพราะตอนนี้มันเลย อ้าวเดี๋ยวรับมอบ
หิวข้าวจะลืมมอบ
นะครับ
<laughs> มอบ
รับมอบไว้เชิญครับ อ้าวเดี๋ยวนะ
ตัวแทน AC ด้วยครับ
รับมอบ
AC ใช่ครับ
ก็คือรับมอบให้กับน้องติ๊กนะครับเพื่อทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ของชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับก็
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่นะครับที่เป็นโต้โผ ให้พวกเราได้มารู้จัก ช่างติ๊กแล้วก็เราก็เกิดอาจารย์ใหญ่คือแรง บันดาลใจให้พวกเรามาทำกิจกรรมพี่ช่วยน้องนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ใหญ่อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
โครงการเรายังไม่ปิดนะครับ โครงการยังไม่ปิดนะครับผมเราจะมีส่งมอบของอีก แล้วก็ยังรับบริจาคอีก เราต้องใช้
คือ
เพราะตอนนี้ตังค์หมด
หมดนะครับ
ตอนนี้หมดงบนะครับ
คือตอนนี้ติดตัวแดงนะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการติดลบอยู่นะครับ
เดี๋ยวรับบริจาคเพิ่มนะครับในสาย
ถ้ามี ท่านใดต้องการ สมทบทุนต่อตรงนี้นะ
ได้
ครับขอสปอนเซอร์หน่อยครับสปอนเซอร์
พอปิดรับก็กรรมการก็เตรียมตัวแล้วมีการแชร์กัน
ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่
ครับ ครับ
เราก็เดี๋ยวเราพักเบรกทานข้าวก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตาม โครงการของชมรมรวมช่างด้วยใจ โครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ที่จังหวัดสิงห์บุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขวดนะครับไม่ใช่ปลูกปากคนนะปลูกปากขวดนะ
สวัสดีครับ
ปลูกคอตอนเย็น
อาจารย์ตัวไหนบ้างตัวไหนบ้าง
ในขณะนี้เรากำลัง ให้ครูฝึกสอ
ไหม
นการล้างหัวฉีดให้กับน้องติ๊ก
ได้ไหมครับ อันดับแรก
อันนี้
โต๊ะก่อนถนัดไหม
วิธี
ถนัดนะ
ทำโครงการลดควันดำและรักษา
คือใช้งานได้นะครับ
ครับ
สิ่งแวดล้อมของ
โอเค ใส่ยางก็ใส่ยาง
ชมรมรวมช่างด้วยใจเดี๋ยวเรามาดูการทำงาน
ได้ไหมดึงออก
และครูฝึกสอนจะสอนน้องติ๊กทำอย่างไรนะครับในเชิญทางนี้นะครับ
ดึงออกนะครับ
ตอนนี้อาจารย์ออสกับ
มีตัว
อาจารย์ฉักชัย แล้วก็
เจ้าของสายยางอยู่ไหนครับเจ้าของสายยาง
โตโหใหญ่มองกล้องหน่อยฮะ
เจ้าของสายยางอยู่นี่
นี่ก็คือครูฝึกสอนนะครับ
ตัวไหนบ้างครับ
ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น น้ำมันออกใช่ไหมอันนี้เข้าปั๊มใช่ไหม
ครับ
เอาสายยางมาต่อ
ตอนนี้โต๊ะทำงานแบบนี้สะดวกไหม
ออกครับ สะดวกครับ
สะดวกนะ
เดี๋ยวต้องใส่น้ำมันในถังก่อนป่ะหรือว่าแยกเข้าเลย
ใส่น้ำมัน
เดี๋ยวเอาสายอากาศใส่ก่อนนะครับง่ายๆเอาท่อยางออกก่อนแยกน้ำมันเข้ากระป๋องมาก่อนครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราช่วยน้องติ๊กก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้เขาทำเลยอาจารย์เดี๋ยวใช้วิธีการแนะนำเขาจะได้ทำง่าย
ให้จะได้ไวขึ้นนะ
เดี๋ยวนะ ไหนใส่กันไป เดี๋ยวนี้เส้นไม่มีกล่อง
เส้นไหนครับ
ลองเข้านี้
ไม่
เอาแยกน้ำมันใส่กระป๋องมาก่อน
ให้ขันก่อน
ไม่ต้องขันแล้ว มีแค่แยกน้ำมันใส่กระป๋องเฉย ขันเอาไว้เฉย ขันก็ได้ขันตรงนี้เราไปหน่อยเดี๋ยวมัน
ไม่โคตรผิดแล้วโคตรลำผิด นะครับมาดู พอมีไขควงตัวนี้ง่ายขึ้นเนาะ
ง่ายครับ
มีตัวไหมนะครับ
มีครับมี
ใช้สองขาเลย ก็เปิดไปดู นี่ดูนะครับ ขาทำงานจะขาทำงานนะบางทีสะอาดกว่ามือผมทำงานอย่างนั้นเลย
ต้อง ไปฝั่งโน้นมันจะสว่างกว่าป่ะ
ถ้าจริงๆนะ บางคนทำงานได้มือละปีเลย
ท่อมันใหญ่ไปนะ
ท่อมันใหญ่ไปนิดนึง
แยกเราแยกน้ำมันเข้ากระป๋องไม่เฉยครับ
พอแล้วเพราะว่าท่อมันใหญ่ไป
เราแยกน้ำมันเข้าไปตะกระป๋องนั่นก่อน
ช้าจัง
ดูวิธีการแยกน้ำมันนะครับ
คนมีแขนในอายนะ
ใช่ใช่ คือช่างเต็กเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนนะครับ คนที่กำลังท้อๆอยู่ มาเห็นคลิปมาเห็นอะไรเนี่ยโอ้ ลุกขึ้นสู้นะครับ
ไหนว่าเอฟจะมาเอฟไม่มานะ
อ๋อต้องถามน้องติ๊ก
สู้เตะเมียร่วง
ผู้ใหญ่เชิญทางข้างในเลยครับ
อาจารย์โอมาทางนี้ดิเห็นไหม
แพนกล้องมาทางผู้นำด้วย
แสงเป็นไงบ้างเราถ่าย
แสงไม่ได้ครับ
แสง
ได้ดู
ให้เห็นว่าวิธีการกดนะครับเป็นไง ทางนู้นดูน้ำมันด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ยังน้อยอยู่ อ้าวโอเคได้แล้ว
ครับผม
อันนี้แหละอาจารย์ศักดิ์ชัยขวด
เอาขวดใหญ่หรือขวดเล็ก
ไม่โขง เอาขวดใหญ่ก็
นี่ขวดเล็กก็ได้ทีเดียว
ไม่เดี๋ยวมันนี้ขวดนี้
ผมเล่นทั้งขวดเลย
เติมไปแค่นี้
ผมเล่นทั้งขวดเลย
แค่นี้พอ เพราะน้ำมันมันน้อย
หยิบ VT1 มาด้วยครับ VT1 ครับขออนุญาต
เช็คก่อนนะเช็คก่อน
นอนก้นเลย แล้วเปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับเติม VT1 ตัวนี้จะกัน overrun นะครับ
มีน้ำผึ้งป่ะ รู้สึกว่าเป็นน้ำผึ้งนะ
ดูวิธีการเปิดฝา พวกผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่นะครับดูว่าจะเป็นทำไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นความสามารถนะครับ
วันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะ
ผมจะแกะได้ไหมเนี่ย
ดูเลย
ลื่นแล้วครับ
ดู อ๋อนี่เดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าไอ้ฝานี่มันมีประโยชน์อย่างนี้นะครับเนี่ยฝาน้ำมันเครื่องเนี่ยไอ้ตัวล็อกมันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง
ไอ้ห่า
ไม่เขาทำมาเขาไม่เขาทำมาเพื่อให้ทำอย่างนี้แต่เราไม่เคยทำอย่างนี้
เราไม่เคยทำเลย
โง่มาตั้งนานเพิ่งรู้เนี่ย
เรา เดินทางให้พวงใช่ไหม
ทำงานมา20 ปีผมเพิ่งรู้นะว่า
นี่นะครับนี่
ว่าตุกนี่มันไว้เปิด
โอเค
เห็นไหม
อาจารย์ใหญ่ครับสอนคนมาตั้งเยอะนะครับอาจารย์เคยสอนกันแบบนี้
พึ่งถึงบางอ้อ
อาจารย์นี่เทใส่น้ำมัน
ไหมครับ
ไม่เคย
เครื่องเลยใช่ไหม
เจอ
เทใส่น้ำมันเครื่องเลยครับ
เติมไปเลยครับเติมหมดขวดเลยนะครับ
เทคนิคครับ
เวลาเติมลูกค้าก็ต้องเติมแบบนี้นะครับเพราะว่าการเครื่องรถลูกค้าโอเวอร์รันนะครับ ครับไปใช้ผมมาแล้วครับผมนี่ครับ
เสร็จแล้วก็เดือด
เอาวางหมดเลยครับวางหมดเลยให้มันหยดไว้หมดเลย
โอเคปั้มมาเลยแล้วก่อนสตาร์ทเครื่องก็อย่าลืมปิดฝานะครับ
VT1 ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นเครื่องระบบเฉือนทั้งหมดนะครับในเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเฟืองเครื่องแอมเครื่อง น้ำเครื่องลูกสูบนะครับซึ่งไปทำหน้าที่เหมือนน้ำมันเครื่องนะครับแต่เป็นฟิล์มช่วยเกาะ ตามชิ้นงานต่างๆนะครับ ทำให้เครื่องยนต์ลื่นขึ้นนะครับผม
เหมือนฟิล์มใช่ไหม
ทำไมสั่นๆหิวข้าวเนี่ย
ฟิล์ม
ครับผม
เราพิสูจน์กันมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า VT1 นะครับ เครื่องดำๆเนี่ยใส่เข้าไป
ดูตอนปิดฝา
ใช้น้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องสองรอบหรือว่าผ่าเครื่องขึ้นมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่ดำเนี่ยมันไม่ดำนะครับ มันเป็นมันเงาเวาครับ
ครับผม
เอ๊ะดูที่แน่นไหม โอ้แน่นกว่าเราอีก <laughs> นึกว่าจะหมุนได้หมุนไม่ไปเลย
อาจารย์เนี่ยต่อ
อาจารย์ภาค ต่อไปครับต่อไปอาจารย์ถ่ายแล้ว
อันนี้ต้องถอดนี่ไหมครับ
อาจารย์แนะนำต่อเลยครับว่าทำไงต่อตอนนี้น้ำมันได้ยังครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ ไหลกลับ อันนี้
ได้แล้วครับน้ำมันผสมเรียบร้อยแล้ว
ไหลกลับไหลกลับตัวนี้ นี่ไหลกลับ
เอาถอดตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
สายน้ำมันเส้นนั้นอาจจะต้องถอดออกนะครับจะเข้าปั๊ม
ถอดไหมครับ
พอครับถอดได้กลับ
ตัวนี้หรือตัวนี้
ตัวนี้
ตัวเส้นเล็กอะไรครับ
อาจารย์ติ๊กจำทุกขั้นตอนไว้นะครับเพราะว่าบางทีรถแต่ละคัน
ครับ
ท่อไหลกลับเล็กหรือใหญ่
เล็กครับ
เล็กใช่ไหม
ครับ
ไอ้ข้อต่อเล็กอ่ะที่เตรียมมาให้
มาเลยเหรอ
มันมีสองท่อที่เตรียมไว้ให้ เราดูมันเข้าเส้นไหน
ไม่ออกครับ
ไปเอาครีมดัน
มุมแคบขาเข้าลำบาก ว่านะบางทีเราเองมือยังเข้าไม่ได้
โอ้โห
แพงเลย
ครับทำเอง
ออกแล้ว ท่อยางโหลดรถโหลดรถโหลด
โหลดนะครับ
ลองใส่ดูใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหมติ๊กลองใส่ ว่ากว่าจะได้อย่างนี้เท้าก็ล่อมาหลายแผลแล้วมือเรายังไม่รู้กี่แผลเลย
คนโมดีใส่ยากเลยตอนนี้ตอนปิด
ได้ครับ
ปิดเอาได้ไหม โอ้เฮ้ยอย่า
เป็นไงเป็นไง
อึ้งเลยอึ้งเลย ตัวนี้เดี๋ยวรัดมาใส่ก็ได้เพราะว่ามันไหลกลับถ้ามันปิดเข้ามาต้อง
อันนี้ก็เสียบก็ได้ไม่ต้องรัด
ครับ
กลับ
เอาไปเบรกไม่ได้ใส่ป่ะ
กำลังดูอยู่ครับ
เนี่ยทดสอบจะได้รู้
คือตอนนี้ครับ
ครับ
อาจารย์ช่างที่มาเนี่ยครับงงครับ
อธิบายก่อนว่าเดี๋ยวก็ค่อยมาอย่างนี้เราอธิบายก่อนว่า จำได้ป่ะอธิบายว่าทำอย่างนี้รถแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ก็ดู แต่ละรุ่นมังกรอีสุอะไรเงี้ย พวก รถแต่ละรุ่นเครื่องดีเซลมีอีสุสตาด้า
ครับ
มาด้า
ครับ
เก่านะครับ
อันนี้เป็นระบบ direct ครับ
เป็นอันนี้ยังไม่ได้เป็น direct
เป็น swirl นี่เป็น
swirl ครับผม
ครับ
direct ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม จะเป็นพวกเป็นหัวเผา แล้วอันนี้เป็น common rail แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาตัวนี้ก่อนนะครับ
จำสายเข้าสายออกให้ได้
จำสายเข้า
สายเข้าปั๊มกับไหลกลับแค่สองเส้นเราใช้แค่สองเส้น
เข้าปั๊ม
แล้วกลับจะมากจะไม่เท่ากันใช่ไหม
ตัวนี้ก็
จะเล็กใช่ไหม
จะเอาขึ้นสูงไหมต้องห้อยไหม
ให้เขาแขวนให้เขาแขวนให้เขาแขวนลองแขวนดู
ลองได้ไหม
จะได้
ลองได้ไหม
ต้องทำเป็นตะขอถ้าผม
เราทำเป็นตะขอดีกว่า
ใช่ใช่
ต้องทำ
ช่วยก่อนเล่นงานหน้าเราทำเป็นตะขอ ทำเป็นตะขอเนาะให้เขาทำเป็นตะขอเกี่ยว
ตะขอตัวเอสนะ
ครับ
ออกจากปั๊ม
ตะขอตัวเอสก็จะบริจาค
จากปั๊ม
อันนี้จากปั๊ม เส้นใหญ่
เป็นสาย
มีไหมครับ
ไม่เดี๋ยว
เป็นสายแล้ว
ต้องไหม ยังมันซึมๆอยู่
ท่อนั้น
ต้องเปลี่ยน
ผิด
ท่อต้องเปลี่ยนท่อ
ท่อนี้
ครับ
อันนี้ท่อนี้
ผิดไหม
อันนั้นมันออกจากปั๊มใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเอาตัวปั๊ม
จาน
เอาตัวนี้ใส่
อ๋อดูดแล้วกลับ ครับผม
ทีแรกเราแยกเอาน้ำมันมาใส่
อ๋อครับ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 
ทีนี้เราจะเอาน้ำมันจากขวด
ขวดเข้าปั๊มครับครับครับ
พร้อมน้ำยาล้าง
ครับผม ครับ
ออกแล้ว ย้าย มา โอ้โหเนี่ยนะถ้านั่งบนนี้นะถ้าทำมันลำบาก นะ
มันจะเจ็บ
สึกหงายท้องได้นะ
มันไม่ลำบากอาจารย์ถ้าลูกค้ามาร้อนๆมาทำ
อ๋อมันนี้อุ่น
อุ่นไข่อยู่เลย
แล้วก็ต้องรอก่อนนะครับบอกอย่างนี้รอก่อน ท่อมันใหญ่ไปอาจารย์ต้องเอาท่อมาเปลี่ยนนะเนี่ย
น้ำมันไว้ก่อน
พยายามมันใหญ่ไป
พอได้ สาธิตก่อนให้ติ๊กทำงานได้ก่อนเดี๋ยว เล็กใหญ่เนี่ยก็จะการ <coughs> apply เอางานจริง
ครับ
เดี๋ยว
มันไม่อยู่
มันหลวม
มันหลวม
ไม่อยู่หรอกพอแล้วมันแน่นแล้วมันหลวม
ไหมอาจารย์ดูดิ
ไม่ต้องดูดลงมาก่อนเพราะล้นต้องดูด ไหลลงมาค่อยใส่เข้าไปแล้วค่อยขัน
มันล้นมันไปแล้วอาจารย์ไปเต็มสายแล้ว
ไปว่าดูขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงไม่จะรั่ว
ตอนนี้มีรั่วแล้วครับ
ปล่อยเลย
เดี๋ยวนี้ต้อง
ไม่ได้
เอาเช็ดออกแล้วพัดเช็ดพันก่อนพันหัวแป๊บ
ไอ้ถ่ายเมื่อกี้เอามาแล้วท่อข้อต่อเมื่อกี้ ผมขึ้นเข้ามา
เอาฝาที่ไปพันหัว แป๊บ
มันต้องหัวเท่าอาจารย์เดินตรงนี้ไม่เล็กไป
ยกขึ้นมา
ครับผม
มันเข้า ลองเอาสายเดิมเขามาแย่เขาได้ไหมครับสายเดิมแย่
มันจะใหญ่กว่า
ใหญ่เท่ากันเลยครับ
พอได้
เนี่ยอาจารย์พอเทปพันนี่ก็ดีกว่าพันหัวเล็กกันไหม
ก็ดี
เอาผ้าเช็ดหน่อย
มันพอ ตัดตรงนี้นะตัดที่ออกนี่นะมันบานหน่อย
บาน
ตรงนี้เราต้องหาสายไว้นะ
เอาผ้ามาเช็ดมือให้หน่อยครับมือเท้า อะไรเช็ดให้น้องหน่อยเลื่อน
ครับครับ ครับ ครับ
เช็ดเลย
ครับ ครับนะ
ตอนนั้นยัด
จะหลุด
เอาหลุด
โอ้ยเวรนะ
บอกว่าเอาไฟแช็กน้ำปลาล้นก่อนล้นแล้วมันจะยัดได้ลึก
ออกไป
เช็ดลงผ่าเช็ดพันป้าเนี่ยไปเอาผ่า
เอาไฟแช็กล้นยังไงมัน
ผมอยากมันไฟลุกเลย
หมอนี่เอามันบ่ลุกครับบ่ลุก
เอาค้อนทุบดิ
อ้าวแค่นี้ แตก ก็ไปดูดไป เข้าปั๊มไปแล้วไหลกลับใช่ไหมกลับ
ครับผมอ๋อ
ถ้าตัวหัวฉีดมันสกปรกหรืออะไรไม่ดีเนี่ยสังเกตที่กรอง กรองมันจะดำถ้าบางคัน ครั้งเดียวสองครั้งดำเลยเราก็เปลี่ยนกรองซื้อกรอง
แล้วกลับ
ตามอะไร
ตัวนี้ ครับ
มันดูกัน
ว่าน้ำมันไม่พอมั้ง
รั่ว
น้อยไปหน่อยไหม แค่สาธิต
แยกเอาแยกขวดมาแยกไปเติมอีกที่ละ
เป็นจุดนี้
มันล่างมัน
หมดแล้ว
อันนี้สูตรอะไรครับ
ขอให้มันทำไมดู ขอให้ทำไมดู
ครับ
ขอเนี่ย
ครับผมอ๋อ
จะนิ่งขึ้น
ครับผม
เอาไปกองแล้วกองจากไหน กองเขาไป ไม่ทำกอง กองกองกองอยู่ที่ห้อง นี่ทาง นี่ถ้า เอาอาจารย์เราทำคือว่าอะไรกันว่าอาจารย์เอาข้าง
ออกจากขวดมันสกปรกมันก็ต้อง ออกกองเนี่ย
มันก็กองออกจากไหนกองกองกองขวดนี่มาทั้งกัน อาจารย์ มีค่าเข้าไปก็อาจารย์เอากองน้ำมันให้เขา
โรงเรียน
ไม่ได้
เขาไหลกลับอย่างนี้มันไปปั๊มกันที่คุณไปของปั๊มก่อน
ตรงนี้
ของกับมันมันภาษาที่คุณ
เขาก็ถือว่าล่างควัน เขาล่างมาแล้ว
แค่ปากกาก็ต้อง พอพวกนี้ แรงฝั่ง
แต่ผมมีขายเลย
เราไม่ได้ใส่
มีขาย
เอาให้ได้ประโยชน์เลยทำแล้ว
เอาไว้กันหน่อย
อ๋อที่ล้างหัวฉีดเวลาย้อนกลับมามันจะขุ่นใช่ไหม ถ้าหัวฉีดมี
คือ
สกปรก
ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์มันจะเบากว่าเก่าเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวเราล้างเราวิ่งไปอีกรอบนึง ควันดำจะหาย
อ๋อ
นะแล้วก็ มันจะประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะ
ครับผม
ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์เงียบกว่าเดิมเยอะไหม
เงียบกว่า
เยอะนะ
ครับผม
รู้วิธีทั้งหมดแล้วนะ
ครับผม
รถทุกคันก็ใช้วิธีแบบนี้หมด
ครับผม
ก็มีอะไรก็เดี๋ยวครูฝึกสอนเขาจะ อธิบายใน ส่งขอความช่วยเหลือเข้ามาในห้อง
ครับผมครับผม
ตอนนี้ อ้าว นี่ก็คือโครงการลดควันดำสัญจร ของชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับผม
รถต่อทะเบียนไม่ผ่านควันดำอ่ะ เราก็ใช้วิธีล้างแบบนี้
ครับผม
เราล้างแบบนี้เสร็จ เดี๋ยวควันดำจะหายไปเอง
ครับ
นะ คือเราสังเกตจาก เสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันเคาะหนักๆที่แรก
ครับ
แต่เราล้างเราวิ่งไปรอบเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะเงียบกว่านี้อีกเยอะ
ครับผม
อ้าว ตรงนี้ การล้างหัวฉีดตอนนี้รู้หรือยัง
รู้ครับ
รู้แล้วนะ
ครับผม
ยากหรือง่าย
ไม่ยากครับผม
ไม่ยาก
ครับผม
มันทำง่ายๆก็เหมือน เราต่อตรงนั่นแหละ
ครับผม
เนาะ เราล้างแล้ว ทุกครั้งถ้ากรองตัวนี้ดำ
ครับผม
เราก็ต้องเปลี่ยนกรองตัวนี้
ครับผม
กรองตัวนี้ก็คือก็เป็นกรองเขม่า
ครับผม
อ้าว เวลานี้ ครูฝึกสอนเรา ท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้วดิเดี๋ยวไปหาข้าวทานกันก่อน นะครับ เอาหิวหรือยังเนี่ย หิวข้าวหรือยัง หิวแล้วเอาเตรียมเดินทาง ครับก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ
ใส่พวกสายน้ำมันพวกนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไว้งี้เลยจ้ะ
อย่าให้น้ำมันมันขาดสายเด็ดขาดไม่งั้นปั๊มมันจะพัง
นี่ก็คือชมรมรวม
ได้ครับได้ครับ
เขาจะพนันกันอยู่
การลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม
เขาจะเล่นพระ
จร
เล่นสายประกวดพระ
อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีครับ
ดู อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าไอ้ฝานี่มีประโยชน์อย่างนี้นะครับเนี่ยฝาน้ำมันเครื่องเนี่ย ไอ้ตัวล็อกมันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง
ไม่เขาทำมาเขาไม่เขาทำมาเพื่อให้ทำอย่างนี้แต่เราไม่เคยทำ
ดู เราไม่เคยทำเลย
โง่มาตั้งนานเพิ่งรู้เนี่ย
เราเดินหาไขควงใช่ไหม
ทำงานมา 20 ปีผมเพิ่งรู้นะว่า
นี่นะครับนี่
ว่าจุกนี้มันไว้เปิด
เห็นไหม
อาจารย์ใหญ่ครับสอนคนมาตั้งเยอะนะครับ
เพิ่งถึงบางอ้อ
อาจารย์เคยสอนใช้แบบนี้ไหมครับ
อาจารย์นี้เทใส่น้ำมันเครื่องเลยไหม
เทใส่น้ำมันเครื่องเลยครับ
เติมไปเลยครับเติมหมดขวดเลยนะครับ
เทคนิคครับโอ้โห
เวลาเติมลูกค้าก็ต้องเติมแบบนี้นะครับเพราะ